สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแดงมากินข้าวกับพี่น้องอยู่ไหมเนาะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ FC เก่า FC ใหม่ กำลังสิมาเป็น FC ยายแดงก็ได้เนาะจ้ะนะ มากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้ก็มีน้ำพริกปลาทูค่ะ เนี่ย น้ำพริกปลาทู แล้วกันทอดปลาทูเนาะค่ะเนาะ ก็มีผักค่ะ อันนี้ก็ไอ้ฟักทองไอ้ลวกค่ะ นี่ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ต้นหอม ต้นหอมลวกคือกันจ้ะ นี่พวกผักดิบค่ะ อันนี้หัวเสือค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่คะเนี่ย ให้เห็นใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ นะ นี่ก็ผักชีค่ะ มาจ้ะมา บ่เว้าหลายดอกค่ะ หิวแล้ว หิวแล้ว เที่ยงแล้วค่ะเนาะ ยายแดงก็หิวแล้ว ข้าวฮ้อนๆค่ะ เว้าหลายแล้ว หลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาเจอกัน ขอกินจักคำก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล FC อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ทางใดทางใดก็มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำยายแดงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ บ่ได้พ้อพี่น้องโดนแล้วค่ะ คิดฮอด คิดฮอด FC คิดฮอดพี่น้องเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่จานข้าวเด้อ ผักบังแดงค่ะ บ่ได้เว้ากับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ หิว จ้า ยายแดงอะ หิวเนาะค่ะ เว้าไว้แหละ ตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้วค่ะ ยายแดงยังไม่ได้กินข้าว กินข้าวเที่ยงนะคะเนาะ ยายแดงก็เลยหิวหลายค่ะ ยายแดงบ่ได้อยู่นะคะ ไปปฏิบัติงานแด่ ไปอิหยังก่อน ไปคัดกรองอะค่ะ บ่ค่อยได้อยู่ค่ะ บ่ค่อยได้อยู่มากินข้าวกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องอยู่เด้ คิดฮอดหลายอยู่ แต่มันบ่ได้อยู่ค่ะ มื้อนี้ได้อยู่เนาะค่ะ ฟักน้อยค่ะ เอามานึ่งค่ะ มานึ่ง นี่ต้นหอม กินไปก็เผ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ได้ ว่าแม่นเฮ็ดบ่เผ็ดเนาะค่ะ ก็เผ็ดอยู่จนได้ มาจ้ามา จักมันหิวมันแซ่บเนาะค่ะเนาะ สงสัยหิวมั้งค่ะ ไปเดินเลาะบ้านมาเนาะค่ะ เดินเลาะบ้านมาเมื่อย สงสัยหิวมากกว่าเนาะค่ะเนาะ ไปได้แล้ว มันทั้ง ของหวาน ของไอ้แก้เผ็ดก็มีกล้วยค่ะ มีกล้วยเนาะค่ะเนาะ จานหนึ่งค่ะ กล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ อยู่บ้านยายแดงเอิ้นว่ากล้วยอ่อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังจ้ะ กล้วยอ่องบ้านยายแดงเนาะค่ะเนาะ โอ้ รู้สึกอิ่มเด้ค่ะ ก็ที่บ่ได้อยู่มาพบปะพี่น้องก็เพราะว่าไปคัดกรองค่ะ ไปคัดกรองอันโควิดเนี่ยค่ะ ตลาดแน่ หลายตลาดเนาะค่ะเนาะ ทั้งตลาดทั้งงานขาวดำค่ะ งานขาวดำก็หลายแน่ แล้วก็งานอยู่คัดกรองตลาดประชารัฐนำเนาะค่ะเนาะ ก็จะพ้อพบปะพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงแหน่เด้อจ้า จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปได้เจอกันเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่างๆ ก็ยายแดงได้มาทำคลิปกินข้าวกับพี่น้องอีกใหม่เนาะค่ะ คิดฮอดพี่น้องกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอฟซีทุกคน ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงแหน่เด้อจ้า ยายแดงก็ทำคลิปบ่ค่อยเป็นนะคะ เป็นค่อนข้างโง่อะค่ะ <laughs> แต่อยากทำค่ะ ก็ ขอไว้ดีแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องก็ได้ ที่ให้ความกรุณาให้ยายแดง ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ กำลังมาเป็น FC ยายแดงกะ ยายแดงขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ